อุทยานแห่งชาติศรีน่าน พื้นที่ป่าต้นน้ำน่านที่สำคัญอีกแห่ง กินอาณาบริเวณกว่า หกแสนสี่หมื่น ไร่ แต่ในจำนวนนั้นกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ไร่ คือพื้นที่ทับซ้อนระหว่างอุทยานและพื้นที่ทำกิน ที่เป็นปัญหาสำคัญตลอดหลายปีที่ผ่านมา
มีข้าวโพดอย่างเดียวค่ะ ปีทั้งปีก็คือข้าวโพด
เนี่ยไปเลยเขาบ่มีอาชีพเสริมไง
ยาขายยานี่ประมาณสักสิบสิบแกลลอนนั่นนะครับปุ๋ยก็เปลือสี่ห้าสิบแกลลอนครับ
หักค่าแรงค่าน้ำมันค่าอะไรไปแล้ว แทบจะไม่เหลือ
ที่สำรวจดูก็คือไม่ต่ำกว่าสี่ห้าแสน ทั้งๆที่เป็นหมู่บ้านเล็กๆนะคะ แต่เป็นหนี้เยอะ ปลูกข้าวโพดเสร็จปุ๊บขายข้าวโพดปุ๊บเจียดตังที่ขายข้าวโพดไปซื้อข้าว พอตังไม่พอซื้อข้าวใช่ไหมคะ ก็คือทำลายป่า ก็คือเหมือนกับว่าตัดไม้ตัดอะไรขายบ้างเงี้ยค่ะ
หากมองให้ลึกลงไป ปัญหาป่าแหว่งในเขตอุทยานอาจจะไม่ใช่เพียงเรื่องจิตสำนึก แต่ต้นตอจริงๆ กลับเป็นปัญหาปากท้องของชาวบ้าน เพราะมองเห็นความจริงข้อนี้อย่างเข้าใจ แทนที่จะจัดการด้วยกฎหมายอย่างเด็ดขาด ทีมอุทยานแห่งชาติศรีน่าน ที่นำโดยหัวหน้าฉิม จึงนำหลักคิดปลูกป่าในใจคนมาปรับใช้กับชาวบ้าน โดยเริ่มต้นจากการแก้ปัญหาเศรษฐกิจครัวเรือนให้ได้เสียก่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ทีมเจ้าหน้าที่ค่อยๆเปลี่ยนท่าทีการเข้าไปหาชาวบ้าน จากที่มองว่าเป็นผู้บุกรุก ก็ชักชวนให้กลายมาเป็นส่วนหนึ่งของกองกำลังที่จะช่วยกันพิทักษ์ป่า พร้อมกับเฟ้นหาคนหัวไวใจสู้ ส่งไปฝึกอบรมที่ศูนย์กสิกรรมชุมชนต้นน้ำน่าน หรือชตน เพื่อเรียนรู้หลักคิดและแนวปฏิบัติตามศาสตร์พระราชา
หัวหน้าบัณฑิตมาคุย หนูก็ไม่ได้อยากไปนะ ที่ว่าให้ไปอบรมที่ชตน พูดปุ๊บชาวบ้านไม่มีใครฟังนะ หัวหน้ามารอบแรกไม่ประสบผลสำเร็จ แต่หัวหน้าไม่ย่อท้อ หัวหน้าบัณฑิตไม่ย่อท้อ มาประมาณสามรอบ ชาวบ้านถึงจะยอมรับฟัง
หัวหน้ามาพูดให้เข้าใจเรื่องที่ว่าอุทยานไม่ได้มาทำความเดือดร้อนให้มาช่วยเหลือยกตัวอย่างที่บ้านละมีนให้ฟังที่ท่านไปอยู่มานะสำเร็จแล้วชาวบ้านเขามีรายได้อะไรอะไรดีแล้ว พื้นที่เขาอุดมสมบูรณ์แล้ว ก็เลยอยากทำแบบนั้นบ้าง
หนูก็ไปด้วยความจำใจที่ไปอ่ะพี่ก็คือไม่อยากไปแล้วก็คือไม่ได้สนใจเรื่องนี้เลย แต่พอหนูได้ไปอยู่ที่ชตนประมาณห้าวัน หนูสะดุดคำที่เศรษฐกิจพอเพียงอ่ะมันไม่ใช่ทางเลือกแต่มันเป็นทางรอด แล้วมันสามารถลดภาระหนี้สินค่าใช้จ่ายให้เราอยู่แบบพอเพียงได้อย่างเงี้ยค่ะ
พริกเราก็ปลูกเองเราก็ไม่ได้ซื้อเขากินมาพริกมาเขียเขียมาแขว้งเขากับเขามีมีกินในในสวนเรานี่หมดช่วยภายในครอบครัวเราได้เนาะ
ปลูกหลายๆอย่างจ้ะโกโก้กล้วยมะขามมะพร้าวนับไม่ถ้วนหรอก
ขายผักกาดขายข้าวมิ้นสะไครทุกอย่างได้ขายทุกอย่างนี่นะมะละกอที่อาชีพเสริมนี่นะเหลือกิน
มาทำแบบนี้แล้วถึงถึงจะไม่ได้แต่งตัวสวย ถึงจะไม่ได้แบบทาลิปทาแป้งสวยๆงามๆแต่ว่าหนูมีกินมีใช้แบบใช้แบบพอเพียง จากแต่ก่อนนี่แบบต้องสวยเสื้อผ้าต้องเป๊ะอะไรนี่ก็คือหนูเปลี่ยน เปลี่ยนก็คือหนูมาทำแบบนี้แล้วหนูมีความสุข
ดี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 กว่าเดิมเห็นเห็นเห็นต้นไม้นี่ จะบอกไข่คุยมาเลยนะครับมันก็กับแปลกใจเหมือนกันนะแต่ก่อนนี่ มันเห็นต้นแดงงามนี่มันก็อยู่ในใจแล้วไอ้นี่อยู่ในใจจะตัดมาเรื่อยขายแล้วอย่างนั้น <laughs> แต่ทีนี้บ่บ่ทำกันแล้วบ่ได้แล้วบ่คิดคิดถึงบ่ได้จักเม็ดเลยแม้แต่เห็นต้นน้อยเนี่ยก็ยังไข่ เพี้ยวๆถางๆไว้ให้มันเติบโตขึ้นมาอีกนะครับกับแปลกใจเหมือนกันนะครับ
เขามองว่าป่าเนี่ยมันมีประโยชน์กับเขาแล้วตอนนี้เมื่อก่อนเขามองป่าเป็นเป็นเงินเป็นทองขโมยได้ขโมยแต่ตอนนี้คือเขาก็มีความรักป่าแล้วถ้าเราเอาเรื่องสามราชามาไม่มีสารเคมีแน่นอนอาหารก็จะกลับมาตั้งแต่ปลูกพืชระดับห้าชั้นตั้งแต่พืชใต้ดินขึ้นมาเลยแล้วก็พิสูจน์แล้วว่าพื้นที่แค่ห้าไร่สามารถเลี้ยงบ้านหลังหนึ่งมีพ่อแม่ลูกสี่คนได้ทั้งปีสองเรื่องอากาศก็ดีขึ้นแม่น้ำลำธารก็สะอาดใสสะอาดคือนี่คือปัจจัยที่ทำให้คนไม่ไปทำลายป่าไม่เผาป่าปลูกป่าโดยไม่ต้องปลูกอย่างในหลวงบอก